มีเส้นทางเดินป่าเส้นหนึ่งที่ชาวบ้านเรียกกันว่าทางต้องห้าม เพราะไม่ว่าใครจะเดินผ่านต่างก็ต้องหยุดชั่วขณะ เมื่อเห็นศาลร้างตั้งอยู่เพียงลำพังกลางความมืด ความเงียบแบบนี้ไม่ใช่ความสงบ แต่มันคือ Dead Sound ภาวะที่สมองของเราถูกตัดจากสิ่งเร้าทำให้เราเริ่มสร้างเสียงในหัวขึ้นมาเอง นี่เป็นสาเหตุว่าทำไมเวลาอยู่คนเดียวในที่เงียบ คุณถึงเริ่มคิดว่ามีใครอยู่กับคุณด้วย มีเรื่องเล่าว่าศาลนี้ถูกสร้างไว้เพื่อกักขังวิญญาณของคนตายโหง จากเหตุฆาตกรรมเมื่อหลายสิบปีก่อน คนที่กล้าเดินผ่าน บางคนบอกว่าได้ยินเสียงฝีเท้าเดินตามในความเงียบ แต่เมื่อหันกลับไปมองก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ความรู้ทางประสาทวิทยาบอกว่า เสียงที่เราคิดว่าได้ยินอาจเป็นเพียงสมองพยายามตีความเสียงรอบข้างที่ไม่คุ้นเคย แต่ปัญหาก็คือ ถ้าสมองตีความว่ามีสิ่งมีชีวิตอยู่ ร่างกายจะตอบสนองเหมือนมีอยู่จริง หัวใจเต้นแรง หายใจถี่ และมือเย็น และตรงนั้นเองความกลัวก็เริ่มกลายเป็นภาพหลอน บางคนวิ่งหนีออกจากป่ามา แต่บอกว่าตลอดทางได้ยินเสียงฝีเท้าตามมาติดๆ จนก้าวสุดท้ายออกพ้นแนวป่าเสียงก็เงียบหายไปทันที เสียงนั้นพูดว่า อย่ากลับมาที่นี่อีกเลย แล้วคุณล่ะ ถ้าหากเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับคุณ คุณเลือกที่จะเชื่อเรื่องผี เรื่องสาง หรือเชื่อวิทยาศาสตร์กันแน่